レんこんもじポ ไม่น่าใช่อ๋อโอ้โหมีพวกน้าอยู่ไหนกันทุกคนอยู่ไหนเนี่ยฮะทุกคนอย่ไหนฮะฮะเสียงดังฉะมัด ตรงนั้นไงตรงนั้นงานอีกสองคนอ๋อมัวรออะไรอยู่ไปโบกของเขาสิเอ้ยเอ้ยเทุกคนเร็วเข้าเอยได้โปรดเร็วเข้ามีอะไรดูนั่นสิเป็นใบป้ายชิบ กิ่งไม้นั้นพูดกับฉันจริงเหรอที่กิ่งไม้พูดได้พูดไม่ได้แล้วจริงจริงเออเมื่อกี้นี้จริงจ้ะฉันพูดได้อะไรมีอะไรได้นั่นะดังนั้นกิ่งไม้พูดกับเราค่ะแล้วขยับได้ด้วยไหนจ้ะแม่ไม่เห็นอะไรตรงนี้เลยจ เราเห็นกิ่งไม้พูดได้ลูกเจอตั๊กแตนกิ่งไม้ตรงนั้นมีตั๊กแตนกิ่งไม้ซ่อนตัวอยู่อ,อ้าวเหรอครับไหนครับไม่เห็นมีเลยตอนนี้ก็ซ่อนตัวอยู่ตั๊กแตนกิ่งไม้ซ่อนตัวได้เก่งมากเด็กๆครับเราลองหากันดูไหมเอยเหมือนเล่นซ่อนหาหลังนะฮ่าฮ่ายี yeah. ่อ ไม่เจอครับเวลาเราหาอะไรไม่เจอปกติเราจะทำอะไรจ้ารู้แล้วค่ะแล้จะร้องเพลงอยู่ที่ไหนนะคุณตัวน้อยมาเต้นรำทําเพลงกับเราโอ้ยดีจังเลยอยู่ที่ไหนนะคุณตัวน้อยมาเต้นรำทำเพลงกับเราอยู่ ดูสิฉันเต้นได้นักแต่งจิดไลยคุณซ่อนตัวได้เก like ่งมากโอ้แน่อยู่แล้วพอฉันซ่อนไม่เคยมีใครหาฉันเจอเลยว้าวคุณเก่งมากเลยเอาอีเอากเอาอีกเอาอีก ออโถเขาร้องล่ะจะไม่ชอบเสียงดังเลยอ่ะอย่างนั้นนั่นอะไรอ่ะไรสำเร็จเสียงอะไรอ่ะโอาหาย Lab, แม้ว่าเขาคงกลับบ้านไปแล้วเรากลับบ้านกันดีไหมตอนนี้เหรอแล้วอยากอยู่ตอนงั้นทำไมเราไม่ร้องเพลงกันล่ะอยู่ที่ไหนนะคุณตัวโน นี่ดูฉันสิแน่นอนว่าฉันเต้นราเป็นจริงไหมเออเออนิครูอย่าล้มนะอขอร้องเงียบเงียบหน่อยทุกคนให้เขามีสมาธิใครเสี่ย,ยนี่ว่ามันจะล้มฉันแล้วตาเธอแล้วนะดูรีเออเฮ้อ เราไม่มีก้อนหินเหลือแล้วเหรอ,อ <c oughs> รอนี่นะแม่จะไปเอามาเพิ่มร,รีบมานะครับแม่ว้าวเอาคอยหินดูเยี่มไปเลยเราคุณจะวางมันดีๆมันจะได้ไม่ร่วงใช่เราพยายามอย่างหนักฉันคงเศร้าถ้ามันร่วงลงมาไม่มันจะไม่ร่วงหรอกเราจะปกป้องมันไว้อย่างดี เธอห่อคอยหินใครทำเนี่ยใครครับเจ้าก็โทษด้วยนะคุณเป็นใครวัดดีฉันคือคุณดวหมูลสัตว์โอ้ไม่เดี๋ยวจะทำยังไงดีเอาล่ะเราแก้ไขมันไม่ได้ตา แล้วถ้าฉันสร้างหอคอยหินให้พวกเธอใหม่ล่ะฮหว่าแต่คุณจะทำยังไงเราใช้เวลาทำตั้งนานแน่ฮะพวกเธอคิดว่าไงชอบกันไหมมันมันเวทมมอนเลยมันเก่งมากเลยโอ,โ,อโอ้โหโมันไม่ท่อราหรอก ว้าวสุดยอดเลยมีอะไรที่คุณปั้นไม่ได้บ้างไหมครับไม่มีฉันสามารถปั้นอะไรให้กลมก็ได้ถ้างั้นคุณปั้นแตงโมที่อยู่บนเขาตรงนั้นได้ไหมครับไม่มีทางเขาปั้นแตงโมไม่ได้หรอกแตงโมมันใหญ่เกินไปและใหญ่ไปด้วย แต่มันเป็นวงกลมแล้วคุณด้วงบอกว่าเขาสามารถปั้นอะไรให้กลมก็ได้พ่อได้อยู่แล้วเพราะว่าฉันคือด้วงมูนสัตว์เอาละ่ะเริ่มเลยนะ นี่มันไม่จริงดูสิแตงโมงมันใหญ่เกินไปและหนักเกินไปยอมแพ้ซะเถอะคอ่ะคุนดวงมูลสัตว์ยอมแพ้เหรอไม่ฉันไม่ไปวัดยอมแพ้อยยุยุยุดแล้ว ถอยไปทุกคนคุณทุกคุณัด์ช่วยหยุดมันได้ไหมโทษนะหยุดไม่ได้ืมฮะหายไปไหนกันหมดเนี่ยอ๋อ ลูกๆฉันเป็นคนทำเหรอเนี่ยโอ้ว้าวลูกแม่ <c oughs> คุณแม่คุณแม่ช่วยพวกเราไว้แม้แต่คุณดวงมูลสัตว์ก็หยุดแตงโมเอาไว้ไม่ได้เพราะมันใหญ่เกินไปและหนักเกินไปคุณแม่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยใครจะไปเลือกคุณแม่ย่อโอ้เราแบ่งแตงโมกินกันนะจ๊ะยฮ้มเอาเลย ฉันกินด้วยว้านี่ยออร่อยคุณด้วงมูสัตว์อยู่ไหนแล้วก้อนมูสัตว์อร่อยที่สุดฉันก็คือด้วงมูสัตว์ レンコンもじとう